ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลิเวอร์พูลไทย เก้าสิบเก้า นะครับ เราเอาไฮไลท์ลูกยิงของดาร์วิน นูนเญซมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเก๋าเข้าฮอตแบบนี้แหละครับ ที่เรารอคอยมานานแล้ว ดาร์วินก่อนหน้านี้นะครับ ดาร์วินก็พยายามทำลูกไขว้แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่เข้านะครับ แล้วก็มาทำสำเร็จ ได้จนได้นะครับ โดยการแอสซิสต์ของบังโมนะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ บังโมเรียกได้ว่า สุดยอดจริงๆนะครับ ชั่วโมงนี้ ทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงเลยนะครับ เมื่อคืนนี้สำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของเรา โอ้โหท่าดีใจของดาร์วิน นูนเญซ ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อครับ ขอให้ยิงบ่อยๆนะ ไอ้หนุ่มผมยาวมาดเซอร์ดาร์วิน นูนเญซ